ไม่ใช่เหรอ ไม่ลองไม่ใช่เหรอ
แกก็ธรรมดาไป คืออะไร
เฮ้ย อาร์ เอส นะเว้ย
เฮ้ย
อาร์ เอส นะเว้ย
ถ้าได้ชนะ แล้วจะเล่นไหมล่ะ
ทาง ทางงูนชนะนะเออ
ใครอยากลอง
มาแล้วครับ
ลองทั้งคู่เลยก็ได้
เฮ้ย
ห้าตัวขึ้นมาพร้อมกันแล้วก็หยุด
ครับ
สี่แล้วกัน สิบห้าเหรอ
เมื่อเมื่อนานมาแล้ว
สิบสิบหกไม่มันสิบหกไม่มันต้องสิบห้า เออ
ใช่ที่มันอยู่ย้ำๆอ่ะ
มันจะไม่ย้ำ
มัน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 จะไม่ย้ำแล้วมันจะไม่บอก
ใช่ มัน
มันจะไม่บอกมึงด้วยมันจะมาทีเดียวห้าตัวเลย
เออ
คือแบบตัวที่ย้ำอ่ะมันจะอยู่ในพวกนั้นแหละ
เอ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  เฮ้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 
ถ้าจำไม่ผิดมันจะมาห้าตัว แล้วให้เดาเอา
แล้วแต่
เดาเอา
มันมันแล้วแต่ เย่แวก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  เออ
นั่นแหละ
นั่นแหละเดาเดาเองอ่ะ
เดาเอา
พ่อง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 
ใครจะไปรู้วะ
ชอบตัวนี้ลองดูที่อ่าน
สองปุ่มได้เขานี่นี่ สองปุ่ม แม่ง
ตัวพร้อมกันเลยโค้ชเอ้ย
ไปเลย
กูก็ไม่รู้
ปล่อยแม่งเลย เกมวัดดวงใช่ไหมเนี่ย
เกมวัดดวง
เกมวัดดวง
กูไม่รู้กูกดแม่งสามตัวเดาเอา
โอ้